กระจับเมืองเหน่อนะครับ รอบเย็นมาเก็บต้นกระจับนะครับ เจ็ดสิบ ต้นเลยทั้งหมดครับ ส่งหลายจังหวัดนะครับ มาดูกัน ต้นพันธุ์ที่เราจำหน่ายนะครับ ไซส์เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ ใบเขียวๆสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ มีฝักแล้ว นี่คือฝักกระจับเขาควายนะครับ รูปร่างแบบนี้ยังไม่แก่นะครับ มีสีแดงๆ แล้วก็เข่าอ่อนๆแบบนี้ หลักฝอยเขียวๆฟูๆเลยนะครับ แล้วก็ต้นไหน ถ้ามีต้นพันธุ์แซมขึ้นมาแบบนี้ เราแถมไปให้นะครับ เราไม่เคยคัดออกเลยนะ เราไม่เด็ดทิ้งนะ เราปล่อยไปเลยแบบนี้ ถือว่าแถมให้ลูกค้าไปนะครับ ต้นสวยๆนะครับ มาดูใบกันใกล้ๆนะ ใบจะเป็นรูปคล้ายๆหนามนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้ว มันนิ่มนะครับ มันไม่แหลมนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของต้นกระจับเฉยๆ ต้นกระจับจะออกฝักบริเวณใต้ยอดช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ สวยงามแข็งแรงทุกต้นนะครับ ต้นกระจับสามารถปลูกได้ทุกระดับน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตื้นในคู หรือว่าน้ำลึกในสระก็ปลูกได้เช่นกันนะครับ หากต้องการต้นพันธุ์กระจับเขาควายไปปลูกบ้างนะครับ สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ